กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวลลิตาแก้วเสนา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนพังโคนวิทยาคม วันนี้จะมาประกวดร้องเพลงในโครงการ ปั้นดาวประดับฟ้า และวันนี้บทเพลงที่จะนำมาประกวดในวันนี้คือบทเพลงตั๋วให้คิดฮอด และ อ้ายอย่าเว้าเล่นเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ อายคงบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า ทุกอย่างแค่ยกเบิ่งออกดอกนา ซึ่งเมื่อเจอหน้า ลับตาก็หวนลืมกัน ก่อนเสร็จคำหวานค้างในความจำ ล่อใจถลำลงตามคำมัน เว้าหยอกสั้นบ่ที่ว่าฮักกัน ตัวไปวันวัน หักมันบ่มีแม่นบ่ เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจจนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืมอายก็หวนมาต่อเที่ยวมาเว้า หยอกคิดฮอดหูบ่ ตัวให้คือต่อ จักน้อยก็ลอย ลาไกล แบบนี้ละน้องคน บ่จริงจัง ชอบหวานความหวังแล้วว่าง่ายๆ อ้ายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจตัวให้คือทอดเฮ็ดหยัง เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืม อายก็หวนมาต่อ เที่ยวมาเว้า หยอกคิดทอดหูบ่ตัวให้คือต่อ จักหน่อยก็ลอย ลาไกล แบบนี้ละน้อคน บ่จริงจัง ชอบวันความหวังแล้วว่าง่ายๆ อ้ายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจตัวให้คือทอดเฮ็ดหยัง เฮ็ดให้ใจสะอ่อนสิขาดร้อนกับคำอ้อนใจ พบกันบ่เท่าไรมาบอกหักหลายคำสัญญา วาดฝันมานำเสนอบอกว่าเจอแล้วคนคอยเธอ อยากได้เป็นภรรยาคุณเด้พันว่าโอ้ยน่าดีใจ ขอเป็นคนข้างกายที่บ่มีภัยแท้ใจหักเดียวโลกคนเคยของเกี่ยวหักน้องคนเดียวจากวันนี้ไป ยืมมือให้แม่ดูตัวยืนยันต้องชัวร์ทางใจ อยากจองนิ้วนางข้างซ้ายโอเคมือใดพร้อมเป็นไม้แฟน แม่นละอีหลีบ่นอ ปากละลอเว้าแฟนอยากมาขอเป็นแฟนจะต้องหนักแน่นเกิน100%อย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นละไอ้อย่าเว้าเล่น อย่าเว้า เล่นอย่าเว้าเล่นละอายอย่าเว้าเล่น หาจริงต้องทำให้เห็นน้องสิเป็นคนให้คะแนน คนบ่เคยมีแฟนบ่เคยมีแผนเปิดจองห้องใจ น้องเป็นสาวขึ้นใหม่บ่เคยยังอายถ้าอายเอิ้นแฟนแต่ถ้าอายยังยืนยัน สิเป็นคู่กันมันแม่นต้องรีบสะสมคะแนนถ้าอยากเป็นแฟนอายอย่าเว้าเล่น แม่นละอีหลีบ่นอ ปากก็รอเว้าแฟน อยากมาขอเป็นแฟนจะต้องหนักแน่นเกิน100%อย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นละอายอย่าเว้าเล่น อย่าเว้าเล่นอย่าเว้าเล่นละอายอย่าเว้าเล่น หากจริงต้องทำให้เห็นน้องสิเป็นคนให้คะแนน เป็นแม่นตั้งแต่คำเว้าเป็นแม่นตั้งแต่คำเว้าพอเอาจริงแล้วบ่แม่นพอเพิ่นสอนละหนูจำได้แม่นเพิ่นนั่นแม่นบ่พอฮักจริงบ่และเฮ็ดจริงได้บ่ฮักจริงบ่และเฮ็ดจริงได้บ่อย่ามาตอนต่อ ตัวใจ เต้นฮ่าฮ่าฮ่า